สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดตการถอนเป็นครั้งที่ 2 ของเว็บนี้นะครับ รับ Satoshi ฟรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้สมัครเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ถ้ากดลิงก์ใต้คลิปมาก็กดมาที่คำว่าลงทะเบียนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสมัครไว้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ก็มากดตรงที่คำว่าลงทะเบียน ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้สมัครก็กรอกอีเมลนะครับ แล้วก็ชื่อผู้ใช้เป็นนามแฝงเรานะครับ แล้วตรงนี้ก็ใส่เป็นรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้ก็รหัสผ่านอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็reCAPTCHA ตรงนี้นะครับ พอดีได้ผมได้สมัครไว้แล้วอย่าไปเจอข้างในนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในหน้าเว็บแล้วนะครับ หน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าทำในมือถือ ก็มาดูที่แถบขีด3ขีดด้านซ้ายมือเลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการเชิญเพื่อน ถ้าเราเชิญเพื่อนเราก็จะได้รับ 15% ของรายได้นะครับ โอเค ตอนนี้หน้าเว็บก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็อันนี้จะเป็นลิงก์เชิญเพื่อนเดี๋ยวถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานนะครับ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้เราจะเจอเป็นรูปก๊อกน้ำตรงคำว่า Faucet ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ วิธีการทำก็เข้ามาที่คำว่า Faucet ก็คือจะได้รับรางวัลอยู่ที่ 50 โทเค็นนะครับ เว็บนี้ก็จะเป็นโทเค็นนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เมื่อกี้โฆษณาเด้งขึ้นนะครับ ก็อันนี้รับ 50 โทเค็นนะครับ ทุกๆ 5 นาทีนะครับ วันหนึงเราก็จะเคลมได้ประมาณ 100 ครั้งนะครับ ก็วิธีการเคลมก็เราเลื่อนมาแก้ captcha ข้างล่างนี้นะครับ ก็จะมี 10 แล้วก็แก้ตามข้างล่างไปเลยนะครับ 18บวก2ก็เป็น 10 นะครับ อันนี้ 3 ลบไป 2 ก็เหลือ 1 นะครับ อันนี้ก็คือเหลือ 2 เสร็จปุ๊บเราก็แก้ captcha ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับรางวัลตรงนี้เลยนะครับ ข้างล่าง ก็รอสักครู่ผมก็ได้มาแล้วนะครับ 50 โทเค็นนะครับ แล้วกดตกลงเลยนะครับ แล้วก็รอเวลาอีก 5 นาทีนะครับ มากดใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็มาดูอันต่อไปเลยนะครับ Faucet ตรงนี้ Faucet อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ลองกดเข้ามาดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จะได้รับอยู่ทุกๆ 15 โทเค็นนะครับ ทุกๆ 1 นาทีนะครับ วันนึงก็จะทำได้ 100 ครั้งนะครับ ก็เสร็จปุ๊บเราก็มาแก้ captcha ตรงนี้นะครับ3บวก2ก็เป็น 5 นะครับ2บวก1ก็เป็น 3 1บวก1เป็น 2 นะครับ แล้วก็กด reCAPTCHA ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วกดรับรางวัลตรงนี้นะครับ โอเค ผมก็ได้รับมาแล้วนะครับ อยู่ที่ 0.0015 นะครับ ก็คือ 15 โทเค็นนะครับ ก็รอเวลาอีก 1 นาทีก็มากดเคลมกันใหม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Offer Wall นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเยี่ยมชมเว็บไซต์ก็คือ PTC Ad นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราทำเราก็จะได้ 50 โทเค็นทุกๆ 10 วินาทีนะครับ 5 วินาทีก็จะได้ 40 โทเค็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์สั้นนะครับ ลิงก์สั้นก็วันนี้ของผมมีอยู่ 27 ลิงก์นะครับ ก็ถ้าทำทั้งหมดผมจะได้อยู่ที่ 3,130 โทเค็นนะครับ พลังงานอีก 274 นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำอัตโนมัติ ก็คือเอาพลังงานของ Short Link มาทำเป็นก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับ อันนี้จะเป็นความสำเร็จ อันนี้ก็จะเป็นโฆษณา อันนี้จะเป็นลูกเต๋า อันนี้จะเป็นไอ้นี่นะครับ เงินฝากไม่แนะนำให้ฝากนะครับ ก็ช่องผมจะไม่แนะนำให้ฝากนะครับ จะแนะนำให้ทำเป็นฟรีซะมากกว่านะครับ ตอนนี้จะเป็นประวัติย่อประวัติศาสตร์ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตการถอนให้นะครับ ก็เสร็จปุ๊บเราก็กดไปที่แผงควบคุมเลยนะครับ แผงควบคุมตรงนี้หรือแดชบอร์ดนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ทั้งหมด 2,597.9 โทเค็นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอนเลยนะครับ ก็จะมีให้ถอนมีอยู่ 3 เหรียญนะครับ เป็น Bitcoin Litecoin แล้วก็ตอนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถอนเป็น Litecoin นะครับ ก็ผมจะได้อยู่ที่ 14,145 Satoshi LTC นะครับ ก็จะถอนเข้าได้กระเป๋าเดียวนะครับ คือ Faucet Pay นะครับ ก็เราไปเอาลิงก์กระเป๋าใน Faucet Pay เรามาใส่นะครับ ก็กดไปที่คำว่า Deposit ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาลิงก์กระเป๋า Litecoin เรามาใส่นะครับ ถ้าเราจะถอนเป็น Bitcoin ก็เอา Bitcoin มาใส่นะครับ ก็ถ้าเราจะถอนเป็น TRX เราก็เอาลิงก์กระเป๋า TRX ไปใส่นะครับ โอเค ก็วันนี้จะมาถอนเป็น Litecoin ผมก็ก๊อป Litecoin มานะครับ แล้วผมก็เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้ ผมก็ใส่เป็นลิงก์กระเป๋า Litecoin ผมไปเลยนะครับ ที่ก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็กดถอนเลยนะครับ เช็ค 3 ตัวหน้าแล้วก็ 3 ตัวท้ายก่อนนะครับ แล้วก็กดถอนไปได้เลยนะครับ โอเคก็มาแล้วนะครับ 2,597.9 โทเค็นก็ถูกถอนออกไปเรียบร้อยแล้วเข้ากระเป๋าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในกระเป๋ากันนะครับ ว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ แล้วก็กดมาที่แผงควบคุมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับ นี่นะครับ เหรียญก็เข้าแล้วนะครับ เคลมซาโตชิเข้ามาอยู่ที่ 14,145 ซาโตชิ LTC นะครับ ก็จ่ายปกตินะครับ ก็เว็บนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ